สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้เสี่ยโชคครับ เล่นบ่หลายครับ เล่นตัวเดียว 1,000 คูณ 1,000 พอ งวดนี้วันที่ 16 ตุลา 66 เฮามารับโชคไปนำกันกับเสี่ยโชคครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มัก ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับผม บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน มื้อนี้ครับ เสี่ยโชคเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อตัวเดียว งวดนี้ซื้อตัวเดียว แล้วก็ซื้อตัวละพัน เพิ่นบอกว่ามักแฮงตัวนี้ แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว ซื้อไว้บ่หลายดอก เพิ่นว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ 50 ใบ 50 ใบ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ เพิ่นให้มาตัวเดียวครับ เม็ดเดียว เพิ่นบอกว่ามักแฮงตัวนี้ ว่าซั่น มักแฮง บ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคำอวยพรที่มีให้บ่าวหน่องนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ขอให้คำอวยพรนี้ย้อนกลับไปหาผู้ให้ครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะ มื้อนี้ครับ เลขเสี่ยโชค บ่าวหน่องก็ถามอยู่ว่า อันเลขตัวนี้ได้มาแต่ไส ลาวก็ว่าลาวซื้อมางวดหนึ่งสองงวด นี่งวดที่สองเพิ่นว่า ตามมานี่งวดที่สอง เพิ่นบอกว่าบ่ฮู้คือกัน แต่ว่ามัก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ มักแฮง แต่ว่าก่อนที่เพิ่นสิไปซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้ ก่อนว่าออกจากบ้าน เพิ่นว่า เพิ่นได้ยินเสียงตุ๊กแกมันฮ้องทักเพิ่น เพิ่นว่า เพิ่นก็เลย ปะ จักสิว่าจั่งใด เพิ่นก็เลยลองไปซื้อเบิ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้ ถ้ามักก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ เลขเสี่ยโชคครับ เม็ดเดียวตัวเดียว 809 ครับ 809 ตัวเดียว เม็ดเดียว คอนลอน สามโต เพิ่นได้ลอตเตอรี่บ่หลาย เพิ่นว่าได้ 50 ใบ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แล้วบ่าวหน่องก็ว่าได้แตกสองโตไว้บ่นี่ บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นนะ แตกไว้อยู่ เพิ่นว่า แตกไว้อยู่ ลอตเตอรี่อัน 50 ใบนั่น 809 เพิ่นว่า แล้วบ่าวหน่องก็ว่าได้ซื้อ 0880 แล้วก็ 8998 ไว้บ่ เพิ่นว่าซื้อไว้อยู่ เพิ่นว่า ซื้อไว้อยู่ ซื้อไว้บ่หลายดอก เพิ่นว่า อัน 80 เอ้ย 08 นั่น 0880 นั่น ได้บ่หลาย เพิ่นว่าได้ 20 ใบ แล้วก็ 8998 ได้อย่างละ 20 ใบ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ โอ้ ได้อย่างละ 20 ใบ มันก็เป็นร้อยแล้วตอนนั้น ว่าซั่น ก็ประมาณนั้นล่ะ ว่าซั่น ประมาณนั้น แต่ว่า 809 ตรงๆ นั่น ได้ 50 ใบ เพิ่นว่า แล้วก็ซื้อทางนอกไว้ตัวละพัน เพิ่นว่า ตัวละพัน จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขเสี่ยโชคครับ ตัวเดียว เม็ดเดียว เน้นๆ 809 ครับ 809 แล้วเพิ่นก็ซื้อสองตัว 08 89 แล้วก็ 98 ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ 16 ตุลา 66 บ่าวหน่องถามเพิ่นอยู่ว่าฝันบ่ เพิ่นก็บอกว่า ที่ได้ซื้อเลขตัวนี้ก็เลขฝันนั่นล่ะ เพิ่นว่าซี้นะ ฝันว่ามีคนมาเขียนเลขให้ เพิ่นก็เลยได้ซื้อไว้ ตื่นขึ้นมาเลขอยู่หัวบ่อนนอน ได้ยินแต่เสียงคนเว้าล่ะว่า ซื้อเอาเลขแหน่เด้อ เพิ่นว่า ได้ยินแต่เสียง เป็นเสียงผู้เฒ่า ซื้อเอาเลขแหน่เด้อ พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยมาเบิ่ง เขาเขียนไว้อยู่ เพิ่นนอนเนาะ เขาเขียนไว้ใต้หมอน เพิ่นว่าเลข เขาว่าเลขอยู่ใต้หมอน เบิ่งเอา เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยได้ซื้อเอาตัวนี้ 809 คันบ่ถามว่าเลขหยัง เพิ่นก็บ่อยากบอกเด้ เพิ่นบอกให้เป็น เพิ่นว่า มันบ่สำคัญหรอก เพิ่นว่าซี้นะ บอกตัวเลขไปเลย เพิ่นว่าซี้ อ้าว มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขเสี่ยโชคครับ 809 ครับผม ตัวเดียวเม็ดเดียว เลขฝันเพิ่นครับ ฝันว่ามีคนมาเขียนเลขใส่ใต้หมอนไว้ให้ ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ ลองเบิ่ง บ่าวหน่องก็มักอยู่ เลข 09 นี่มักอยู่ มัก 09 หลายกว่า 08 แต่ก็บ่แน่เด้ แต่ก็บ่แน่ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องได้เลขแล้วบ่าวหน่องก็สิฟ้าวมาลง นี่ก็ใกล้มื้อแล้ว นี่ก็ใกล้มื้อแล้ว เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปกระท่อมหลวงปู่สวงอยู่บ้านจบกเนาะ สิไปถวายว่าว แล้วก็แม่ฮันนี่ ดีเด้ช่วงนี้ฝนบ่ค่อยตก ถ้าฝนตกยากเลยล่ะ บัดนี้เดี๋ยวพี่เล็ก พี่เล็กก็ฝัน ฝันเกี่ยวกับหลักกิโล หลักกิโลเฮียนผีไอ้พราหมณ์ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาเว้าสู่ฟัง ตอนนี้เห็นแต่เพิ่นเว้ามาดอกว่าเพิ่นฝัน ฝันเห็นไอ้พราหมณ์อยู่หลักกิโล แต่ว่าความฝันเป็นแบบใดเพิ่นยังบ่ทันได้เว้าสู่ฟัง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิคุยกับเพิ่น แล้วก็เอาตัวเลขมาให้ แล้วก็เอาความฝันมาสู่ฟังครับผม มา จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ หลายคนก็ถามมาอีกคือเก่า บ่าวหน่องซื้อเลขตัวใดไว้ บ่าวหน่องก็ซื้อไว้อยู่ครับ บ่าวหน่องซื้อเลขไอ้ไข่เนาะ 93 บ่าวหน่องซื้อเลขไอ้ไข่ไว้ 93 เลขหลวงปู่สวง 893 แล้วก็เลขไอ้ไข่ 993 แล้วก็ 81 แล้วก็ 8998 ที่ซื้อไว้ แล้วก็ 99 บ่าวหน่องก็ยังซื้ออยู่เด้ 99 บ่าวหน่องก็ยังซื้ออยู่ เพราะว่าเลขทะเบียนรถอีหล่าน้อย ซื้อไว้ ซื้อติดไว้ ซื้อดอก ซื้อไว้บ่หลายดอก ซื้อติดไว้ครับผม เพราะว่างวดว่าหั่นอีหล่าน้อยก็ให้ 02 เนาะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิป ผู้ใดฮู้ว่าเลขทะเบียนรถอีหล่าน้อยคันใด เลขตัวใดก็สิฮู้เนาะครับเนาะ ก็ได้ 02 แล้วก็ 66 66 อะ ทะเบียนรถหลวงปู่สวงแน่ แล้วก็ความฝันบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องฝันเห็นแม่น่ะ อายุแม่ 66 ปี แล้วก็เลขหลายๆ คน มันก็มาตรงกัน บ่าวหน่องก็เลยซื้อไว้ แต่ได้บ่หลายดอก ได้พอได้ลุ้นเนาะ อ่ะ งวดนี้นะครับ เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับเนาะ ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทาง ตอนนี้ก็รอเจ๊ผ้าแดง เลขเมืองเขมร เลขฝั่งลาว แล้วก็เลขโค้งสุดท้ายของอันไอ้หนุ่มสกล แล้วก็โค้งสุดท้ายพ่อบุญ โค้งสุดท้ายอาจารย์นิรนาม บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้มาอีกมื้อใด เดี๋ยวคันได้มาบ่าวหน่องสิฟ้าวมาลงให้ฟัง เลขแม่วาด เลขแม่ศรี เลขแม่นุช หลายคนอยู่ครับ เดี๋ยวสิไปตามให้ งวดว่าหั้นเลขบ่ทันเข้า ก็อย่าเพิ่งท้อครับ บ่าวหน่องก็ยังบ่ท้อนะครับเนาะ สู้ไปนำกันครับผม เสียงแหบๆ ขึ้นมาอีกละ ไปลุยฝนมามื้อนั้น เสียงแหบมาอีกแล้วใช่ปะ ก็จะได้ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับเด้อ งวดนี้วันที่ 16 ตุลา 66 เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ผู้ใดซื้อเลขตัวใดไว้ก็ให้ได้รับโชค ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ตัวใดไว้ก็ให้มีรางวัลนะครับเนาะ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า เดี๋ยวผู้ใดได้เลขตัวใดมา เอามาคอมเมนต์บอกกันนะครับ บอกกันนะครับ ว่าได้เลขมา แล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ซื้อหวยก็ให้ถูกทุกๆ งวดครับผม ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี สวัสดีครับ